สวัสดีครับทุกท่านครับ Sisaket Channel นะครับ พาทุกท่านมาดูภาพสลักนูนต่ำนะครับคุณผู้ชมครับ ภาพสลักนูนต่ำอยู่ที่ ผามออีแดงนะครับ อุทยานแห่งชาติ เขาพระวิหารอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นภาพสลักบุคคลในท่านั่ง 3 คนนะครับคุณผู้ชมครับ บนผาหินทรายมออีแดงสันนิษฐานว่ารูปบุรุษเป็นท้าวกุเวร หนึ่งในจตุมหาราชประจำ ทิศเหนือ หรือรูปบุคคลสูงศักดิ์นะครับ ที่เป็นตัวแทนเทพพิธีบวงสรวงสร้างปราสาทพระวิหารสร้างขึ้นในราว พุทธศตวรรษที่ 17 ส่วนกลุ่มที่ 2 รูปบุคคลประทับบนนาค สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเทวรูปทรงนาคหรือ พระนารายณ์นะครับ ทรงนาคส่วนภาพสัตว์ 2 ตัวที่ยังแกะไม่เสร็จอาจเป็นพาหนะของ อวตารนะครับ ภาพสลักนูนต่ำได้รับการประกาศเป็นหนึ่งใน Unseen Thailand นะครับคุณผู้ชมครับนี่อยู่ที่ ผามออีแดง อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ